สวัสดีครับ ครูบอลนะครับ วิทูลธนบดิตกุลจากสตูดิโอ Yoga and Me ครับ วันนี้บอลจะมาสอนคลาส X-Burner นะครับ ซึ่งจะเป็นคลาสที่ผู้ฝึกจะได้ฝึกสร้างความแข็งแรง การใช้กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อสะโพกขา แขน แล้วก็ช่วงแกนกลางลำตัวนะครับ อุปกรณ์หลักๆ วันนี้เราใช้อุปกรณ์ สอง อย่างก็คือ Hip Band ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Slide Pad เริ่มต้นมันจะสอนการใช้ Hip Band ในการฝึกร่างกายช่วงล่างก็คือก้นและสะโพกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันใช้เลยนะครับ ใส่ hip band เข้าไปที่ต้นขาครับ สอดขาเข้าไปใน hip band และดึง hip band ขึ้นมาให้สูงประมาณต้นขาด้านล่างก็คือสูงกว่าหัวเข่าเล็กน้อย ยืนเท้ากว้างประมาณสะโพก หมุนต้นขาออกครับ เวลาหมุนต้นขาออกมาอยากให้หมุนจากโคนขานะครับ หัวเข่ากับปลายเท้าจะเฉียงไปทางเดียวกัน และมือจับที่สะโพกครับ ลำตัวยืดขึ้นมาตรงๆ ไหล่เปิดกว้างๆ และเกร็งหน้าท้องไว้ ลองหายใจเข้างอขา หย่อนสะโพกไปทางด้านหลัง พับตัวไปด้านหน้า สายตาจะมองเฉียงลงพื้น จังหวะหายใจออกยืดขาขึ้นครับ ขอเหมือนเดิมนะครับ ย่อขา คราวนี้ band มันจะพาขาแล้วปิดเข้ามา เปิดแรงขา ต้านแรง band ไว้ แล้วก็ยืดขึ้น สอง ขอสิบที ย่อลง กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อสะโพกได้ใช้ ดีต่อข้อต่อหัวเข่า สะโพกและข้อเท้าด้วย ทำต่อเนื่องนะครับ ย่อลงพับตัวไปด้านหน้า และยืดขาขึ้น ถ้าใครได้ลองย่อต่ำลงอีก ก้นต้นขาขนานพื้น หย่อนก้นไปด้านหลัง และยืดขึ้นอาบอขออีกสี่ที หายใจเข้าย่อขา หายใจออกยืดขาขึ้น สี่ และย่อ ยืดขึ้นแล้วคนจะรู้สึกกล้ามเนื้อต้นขาแล้ว ต้นขาด้านหน้า ด้านหลัง ก้นสะโพกน่องใช้งาน และยืดขึ้นอีกสองที ย่อขายังได้เนาะ และยืดขึ้นอ่ะครั้งสุดท้ายครับ ย่อลง ลองก้าวเท้าซ้ายไปติดเท้าขวาครับ โดยที่รักษาก้นสูงเท่าเดิม และเปิดขาขวาออกด้านข้างกว้าง ก้าวเท้าขวากลับ และเปิดขาซ้าย และยืดขาขึ้น แล้วทำแบบนี้ด้านซ้ายนะครับ ย่อลงเปิดต้นขาไว้ ขาขวาติดซ้าย เปิดขาซ้าย ก้าวกลับซ้ายติดขวา เปิดขาและยืดขึ้น แบบนี้บนนับเป็นหนึ่งเซต ขออีกเหมือนเดิมครับ ห้าเซต ย่อลงเปิดขา ปิด และเปิด ปิด และเปิด ยืดขาขึ้น และย่อหย่อนสะโพกไปด้านหลัง ขาชิด แยกออก ขาชิด แยกออก และยืดขึ้น ขอต่อเนื่องครับไป ย่อ ปิด เปิด ยืดขึ้น ย่อ เปลี่ยนจังหวะนะครับ ปิด เปิด ยืดขึ้น ย่อ ปิด เปิด ยืดขึ้น ย่อ ปิด เปิด ยืดขึ้นอ่ะสุดท้ายครับ ย่อลงและค้างไว้ตรงนี้ครับ ปิดต้นขาเข้ามานิดนึง ใช้แรงต้นขาใช้แรงก้น เปิดขาออกบนับหนึ่ง ปิด เปิดออกสองขอก้นต่ำๆไว้สามรู้สึกตรงไหน ก้นสะโพกสี่อกยืดหน่อยห้าเราทำแบบนี้สิบทีนะครับ สร้างความแข็งแรงของก้น น่อง ต้นขา ขออีกสี่ที เปิด อีกสามอีกสองและหนึ่งขาเปิดไว้ ยืดขาขึ้นครับ ปิดขากลับเข้ามาครับ เป็นไงกันบ้าง เราไปต่อท่าที่สองนะครับ ขยับแบนลงไปไว้ที่ข้อเท้าหน่อยครับท่าเมื่อกี้เราใช้กล้ามเนื้อขาหลายส่วนก็คือต้นขาด้านหน้าด้านหลัง แต่ท่านี้เราจะเน้นที่ก้นนะครับ หันมาทางด้านข้างครับ เท้ากว้างประมาณสะโพก และงอขา พับตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย มือจับที่สะโพกนะครับ ลองยกเท้าขวาขึ้น ทรงตัวตรงนี้ที่เท้าซ้าย หายใจเข้า หายใจออกเตะขาขวาไปด้านหลังครับท่า standing leg kick หนึ่งแล้วกลับมาช้าๆ แล้วไปเตะออกสองขอสิบทีครับ ดึงกลับและสามขอต่อเนื่องท่านี้ใช้แกนกลางด้วยเกร็งท้องสี่รู้สึกที่ก้น หลังขาห้าไปต่อนะครับหกน้ำหนักกดเต็มฝ่าเท้าซ้ายพับตัวไปด้านไหนเจ็ดหายใจด้วยเกร็งท้องแปดรู้สึกตรงนี้ทั้งหมดเก้าอีกหนึ่งทีและสิบงอขากลับมาวางเท้าลงครับหันไปด้านตรงข้ามครับหันมาด้านนี้นะครับโอเคงอขาพับตัวไปด้านหน้าสายตามองเฉียงลงยกขาข้างหนึ่งขึ้นครับและค้างไว้ก่อนไปน้ำหนักกดเต็มฝ่าเท้าขวาแน่นๆและหายใจออกเตะขาซ้ายไปด้านหลังครับหนึ่ง สิบทีครับสองถ้าบางคนติดได้ไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับสามนิดเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยเราได้ฝึกช่วงแกนกลางลำตัวด้วยห้าเปิดไหล่ยืดอกขึ้นรู้สึกก้นทั้งหมดหกเกร็งท้องเจ็ดดีอีกสามทีแปดยืดอกไว้เก้าและครั้งสุดท้ายสิบและกลับเข้ามาวางเท้าลงครับเป็นไงกันบ้างครับรู้สึกตรงไหนกล้ามเนื้อก้นสะโพกใช่ไหมเราจะใช้มันต่อนะครับลดตัวลงนอนตะแคงครับ เดี๋ยวเราจะทำท่านี้ด้วย นอนตะแคงหันศีรษะไปทางด้านนี้นะครับ ขยับแบนขึ้นมาไว้ที่ต้นขา เวลาอยู่ตรงนี้บอลอยากให้พับขาเข้ามาให้หัวเข่าตรงกับก้นตรงกับสะโพกข้อศอกซ้ายอยู่ที่พื้นวางใต้หัวไหล่ และมือขวาอยู่ที่เอวนะครับ ก่อนเราไปบอลอยากให้ดึงเอวด้านล่างขึ้นมาจากพื้นหน้าท้องเกร็งไว้ หายใจเข้า หายใจออกเปิดขาขวาขึ้นครับ หนึ่งแล้วก็ปิดลงมานิดเดียว แล้วก็เปิดขึ้นเปิดทั้งขามาเราเปิดหนังสือ และปิด หายใจออกสาม แล้วทำสิบที เกร็งท้องพออยู่ตรงนี้นานๆใครรู้สึกว่าเมื่อยคอสามารถวางต้นแขนแบบนี้ได้นะครับเป็น option ห้า ถ้าใครไหวข้อศอกเราจะวางไว้ใต้หัวไหล่แบบนี้หก ได้ไหมเปิดเยอะขึ้นเจ็ด หายใจออกแปด อีกสองทีเก้าแล้วลองเปิดค้างไว้ครับค้างไว้ส่งแขนขวาขึ้นหายใจออกลากแขนมาข้างศีรษะหนึ่งและขึ้นห้าที สองโดยที่ขาเปิดไว้หน่อยได้ไหม สามอีกนิดเดียว ขออีกสองทีสี่เปิดขาสูงขึ้นได้ไหมและห้าลดแขนลง ลดขาลงครับ เราทำอีกข้างหนึ่งนะครับหันศีรษะไปด้านนี้ครับ พับขาเข้ามาเหมือนเดิมครับ ขยับเข่าเข้ามาใต้สะโพก ข้อศอกขวาอยู่ใต้หัวไหล่เป๊ะๆเลยออกแรงแขนดันพื้นด้วยเราได้ใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วย และมือซ้ายพักไว้ที่สะโพกหรือว่าอยู่ที่พื้นก็ได้ ใครพร้อมแล้ว หายใจออกเปิดขาขึ้นครับหนึ่ง สิบที สองเราควรจะรู้สึกกล้ามเนื้อตรงนี้ก้น แกนกลางใช้งาน หัวไหล่ใช้งาน ห้า เปิดเยอะหน่อยหก บางคนทำได้น้อยนิดเดียวแบบบอลก็ได้แค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าได้เยอะลองเยอะที่สุดโดยที่คุมตัวให้นิ่ง อีกสามทีเปิด ขออีก ทีเดียวสุดท้ายและขึ้นค้างไว้ครับเหยียดแขนขึ้นขยับแขนหน่อยนะแขนข้างศีรษะหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกสองห้าทีขาเปิดไว้ สามเปิดขาสูงขึ้น สี่ และห้าวางมือลงปิดขากลับเข้ามาครับ โอเคเราไปต่อนะครับ แบนยังคงอยู่ที่เดิมครับที่ต้นขา ถ้าแบนใครลื่นขยับหน่อยก็ได้นะครับหันศีรษะไปทางด้านนี้ครับ เราจะไปต่อท่า leg kick on all fours นะครับอยู่ตรงนี้ข้อมือขยับมาอยู่ใต้หัวไหล่และกระจายนิ้วออกกว้างๆสิบนิ้วขาเราจะได้มั่นคงเข่าขยับเข้ามาให้อยู่ใต้สะโพก และเวลาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับหน้าท้องเกร็งแน่นๆเวลาทำท่านี้หลังจะได้ไม่เจ็บนะครับ เราจะทำท่า leg kick เริ่มต้นยกเข่าซ้ายขึ้นมาก่อน น้ำหนักกดลงที่มือสองข้างแน่นๆเหมือนเดิมลำตัวเราจะไม่เบี้ยวไปด้านข้าง ยืดอกเกร็งท้อง และหายใจออกเตะต้นขาซ้ายขึ้นมาครับคิดเอาเท้าขึ้นไปแตะเพดาน และลงมาช้าๆใกล้พื้น และหายใจออกเตะขึ้นสองดี หน้าท้องเกร็งด้วย และไป สาม ออกแรงแขนดันพื้นด้วยนะครับ สี่ หายใจเข้า หายใจออกห้า ก้นใช้งานหัวไหล่ใช้งานกล้ามเนื้ออกใช้งาน อีกสี่ที ขึ้นสี่ ยืดอกไว้ สาม เกร็งท้องเหมือนใส่เข็มขัดเอาไว้ สองอ่าครั้งสุดท้ายและขึ้นค้างไว้หน่อยครับลดต้นขาลงมาสองนิ้วนิดเดียวและเตะขึ้น ลงเตะขึ้นสองเตะขึ้นสามยืดอกสี่ ก้นสะโพกห้า หกสูงขึ้นเจ็ด สามที่ สองที่ และขึ้นสูงหน่อย วางขาลงครับ เราไปต่อนะอีกครั้งหนึ่งนะครับขอหันศีรษะไปด้านนี้ครับ และข้างนี้เดี๋ยวมันจะเดินหาทุกคนจับ วางข้อมือใต้หัวไหล่ครับ กระจายนิ้วออกกว้างๆลำตัวเราเป็นเหมือนโต๊ะนะครับแก้วน้ำอยู่บนโต๊ะ ยกขาขวาขึ้นมาครับ แล้วเวลายกขึ้นน้ำหนักลงที่มือสองข้างยังคงเท่ากัน หน้าท้องเกร็งไว้ หายใจออกเตะต้นขาขวาขึ้นหนึ่งและก็ลงดีครับคราวนี้เวลาเตะขึ้นเตะเวลาลงออกแรงต้าน เกร็งขึ้น แล้วก็ต้านดีมาก สี่สไลด์ไหลลงเกร็งท้อง ห้า หก เจ็ดสะโพกขวาสะโพกซ้ายสูงเท่ากันไว้แปดดีถ้าได้นะครับอีกนิดนึงสูงหน่อยเก้าและขึ้นค้างไว้ครับขอจังหวะเพาส์ครึ่งเดียวลดต้นขาลงมาครึ่งนึงและเตะขึ้นไป สิบลงมานิดเดียวสักสองนิ้วและเตะสูงขึ้นเก้าเกร็งท้อง แปด ก้นหลังขาเจ็ดมือผลักพื้นสะบักจะแยกออก จริงๆเราใช้ท่านี้ทั้งตัวเลยแหละ อีกห้าที อีกสี่ อีกสาม เปิดหน้าขาสูงหน่อยสองแล้วครับสุดท้ายค้างไว้แป๊บหนึ่ง วางหัวเข่าลงครับ นักเรียนสบายดีไหมครับ เราจะไปต่อนะคราวนี้เราไม่ได้ใช้ขาแล้วเราจะไปหน้าท้องนะครับบอลอยากให้ขยับแบน ขึ้นมาสูงเหนือหัวเข่าอีกนิดนึงครับ นั่งชันเข่าขึ้น เปิดขากว้างประมาณความกว้างของสะโพกนะครับ ส่งแขนมาด้านหน้าและยืดลำตัวขึ้นมาตรงๆครับ หายใจเข้า หายใจออกม้วนตัวมาทางด้านหลังครับ ทำตัวเราโค้งเป็น C curve จังหวะหายใจเข้ายืดลำตัวกลับขึ้นหลังตรง และหายใจออกม้วนกระดูกสันหลังลงครับม้วนก้นโค้งหลังลงทีละส่วน หายใจเข้าขึ้นท่านี้นะครับบริหารท้องแน่นอนเราได้เราได้คลายหลังจากท่าเมื่อสักครู่นี้ด้วย ยืดลำตัวขึ้น หายใจออกโค้งลง ขออีกสองทีครับ ยืด และโรตัวลง C curve เช็คช่วงคอช่วงบ่าช่วงไหล่นะไม่มีการเกร็ง และม้วนตัวลงและค้างไว้ตรงนี้ครับ ยกแขนขึ้นมาข้างใบหูหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้าลดแขน หายใจออกยกขึ้นสอง ท่านี้นะครับขาต้องใช้ออกแรงเปิดต้านแบนไว้ กล้ามเนื้อขาใช้งานหน้าท้องส่วนบนใช้งานรักษาตัวเป็น C curve ขออีกสามที หายใจออกยก และขึ้นสอง และหายใจออกขึ้นหนึ่งลดแขนลงครับและค้างไว้หายใจเข้าที่หนึ่งและช้าที่สุดหายใจออก roll down โค้งตัวลงครับขอช้าๆค่อยๆม้วนหลังลงพื้นทีละส่วนวางหลังส่วนล่าง ส่วนกลางส่วนบนและวางแขนข้างลำตัวครับศีรษะอยู่ที่พื้นนะครับขยับส้นเท้าเข้ามาให้ห่างจากสะโพกสักประมาณหนึ่งคืบ <coughs> ประสานนิ้วมือไว้ที่ด้านหลังศีรษะครับ เดี๋ยวเราจะไปบริหารท้องต่อนะครับ ยกขาขึ้นมาเป็น table top table top เนี่ยขาจะเป็นเหมือนโต๊ะ หน้าแข้งจะขนานพื้นนะครับข้อเท้าอยู่สูงเท่าหัวเข่า และมือที่อยู่ด้านหลังศีรษะข้อศอกบอลอยากให้เปิดกว้างๆหน่อย ก่อนที่เราจะบริหารท้องนะครับเอาหลังส่วนล่างลงไปแนบพื้นให้หลังไม่มีช่องว่าง หายใจเข้าเก็บคางลงไปนิดนึง หายใจออกม้วนศีรษะขึ้นมาครับยกหน้าอกขึ้นและตามองประมาณที่แบนไว้นะครับ หายใจเข้าลดหน้าอกลงไปครึ่งเดียว หายใจออกยกตัวขึ้นมาหาขาหนึ่งดีมากลงและยกขึ้นสองเราจะไปแค่ห้าทีไป หายใจออกยกสามขาเนี่ยเป็นเหมือนโต๊ะแก้วน้ำอยู่บนโต๊ะแก้วน้ำจะไม่หล่น สี่ และครั้งสุดท้าย หายใจออกขึ้นค้างไว้ตรงนี้ครับถ้าอยู่ตรงนี้ใครเริ่มเมื่อยคอวางศีรษะนะครับถ้าไหวเราจะยกตัวไหว จังหวะหายใจออกยืดขาตรงมาหน้าห้องครับเฉียงไปที่สักประมาณสี่สิบห้าองศา และงอขาหายใจเข้าและยืดใครรู้สึกว่าตัวแอ่นยกเท้าสูงขึ้นจะง่ายกว่า ถ้าปวดคอวางศีรษะนะงอและยืดกล้ามเนื้อท้องส่วนล่างใช้งานขาเปิดต้านแรงแบนไว้แล้วใช้ทั้งตัวเลยดีมากสี่ หนึ่งครั้งสุดท้ายและ ห้า งอขาถ้าใครตัวยกอยู่งอขายกตัวสูงไว้ วางศีรษะลงแล้ววางเท้าลงครับ ขยับแขนมาวางข้างลำตัวครับ และชันเข่านะครับขยับส้นเท้าเข้ามาให้ห่างจากก้นเช่นเดิมหนึ่งคืบท่าต่อไปเราจะไปท่าฮิปโรเป็นท่าที่คลายหลังทั้งหมด แล้ววางแขนข้างลำตัวนะครับ จินตนาการว่าตัวเราคือสติกเกอร์ หายใจเข้า หายใจออกม้วนสะโพกขึ้นมาจากพื้นครับเหมือนเราลอกสติกเกอร์ขึ้นตามด้วยหลังส่วนล่างขึ้น หลังส่วนกลางและส่วนบนขึ้นมาให้เข่าถึงหัวไหล่เป็นเส้นตรงนะครับนิ้วโค้งเก็บไว้ด้วย หายใจเข้าค้างไว้ และหายใจออกม้วนลำตัวลงวางหลังส่วนบน ส่วนกลางล่างและสะโพกครับ หายใจเข้า หายใจออกโรลตัวขึ้นเหมือนเราลอกสติกเกอร์ขึ้นมาจากพื้นช้าๆท่านี้ ช่วยเปิดหน้าขายืดช่วย hip flexor และคลายหลังด้วยนะครับ หายใจเข้า หายใจออกม้วนลำตัวลงวางหลังทีละข้อจากข้อบน กลางล่างและสะโพกอีกหนึ่งทีครับหายใจออกขึ้น หายใจเข้าและออกยก เราจะไปอีกสี่ที สี่ ดันขึ้นสาม หายใจออกตอนขึ้น และขึ้นครั้งสุดท้ายค้างไว้ครับหายใจเข้า หายใจออกม้วนลำตัวลงช้า ช้า วางสะโพกลงครับ โอเคทุกคนลุกขึ้นนะครับดันตัวขึ้นมานั่งครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปใช้อุปกรณ์ slide pad นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับเหยียบบน slide pad นะครับจมูกเท้าอยู่บน slide pad แล้ววางส้นเท้าอยู่ที่พื้นเพื่อช่วยในการทรงตัว ยืนหมุนต้นขาออกจากข้อต่อสะโพกและแขนข้างลำตัวครับ หายใจเข้างอขาซ้ายพับตัวไปด้านหน้าเปิดแขนหย่อนสะโพกไปด้านหลังพอหายใจออกดึงแพดกลับมาลำตัวจะตรง ย่อขาด้านตรงข้ามพับลำตัวลง และดึงกลับครับ งอขาซ้ายขาขวาเปิดให้ตรงนะครับ และกลับท่านี้เราจะรู้สึกว่าเราใช้กล้ามเนื้อ adductor เยอะเลยกล้ามเนื้อ adductor คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านในใช้ในการดึงตัวแพดที่ลื่นกลับเข้ามากางแขนช่วยในการทรงตัว และดึงแล้วจะไปอีกสามทีย่อ ยืดขึ้นยืดเอวยืดอกไว้ และขึ้นต่ำลงอีกถ้าได้ ยืดขึ้น สไลด์ และกลับอาบางขออีกหนึ่งทีย่อและค้างไว้ตรงนี้ครับดึงแพดด้านขวากลับมาอย่างเดียวงอขาขวา และดันออกห้า ยืด สี่รักษาสะโพกให้นิ่งสาม ขออีกสอง หนึ่งทีและค้างไว้ยืดขากลับขึ้นมาครับเราทำแบบนี้ได้ตรงข้ามครับงอขาขวาเปิดซ้ายสะโพกนิ่ง งอขาซ้ายแล้วไปหนึ่งขอก้นนิ่งๆไว้เหมือนเรานั่งเก้าอี้ สาม สี่ และห้าช้าที่สุดดึงกลับเข้ามาครับ หันมาด้านนี้นะครับ เท้าขนานกันครับแขนข้างลำตัว หายใจเข้างอขาขวาเหยียดขาซ้ายยกแขนขึ้นครับ และหายใจออกกลับหนึ่งข้างเดิมนะครับย่อลง และกลับเราทำเยอะขนาดไหนลองย่อลงให้ต้นขาขวาขนานพื้นถ้าเป็นไปได้ สาม หายใจเข้า สี่ กล้ามเนื้อก้นสะโพก ช่วยเปิดหน้าขาโดยท่านี้ หก ย่อ รู้สึกเบิร์นที่กล้ามเนื้อขาทั้งหมด หายใจเข้า หายใจออก ขออีกสองที และครั้งสุดท้าย และขึ้นมาช้าดึงแพดกลับเข้ามาครับ หันมาด้านตรงข้ามนะครับเราทำอีกข้างหนึ่งครับ เริ่มต้นยืนขาขนานกันลำตัวตรงๆครับ งอขาซ้ายยกแขนขึ้นเหยียดขาขวาสไลด์ออกไป แล้วก็กลับถ้าแรกๆใครยังทรงตัวไม่ได้ไม่ต้องไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเริ่มคุ้นเคยท่า ลองต่ำลงต้นขาหน้าขนานพื้น สาม ยกแขนขึ้นแต่ผ่อนช่วงคอช่วงไหล่ สี่ สิบที ห้าจังหวะเวลาไป กลับกลับ control ควบคุม เจ็ด อีกสามที แปด ย่อ เก้า และกลับมาช้าๆยืนเท้าขนานกันครับแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้น และหายใจออก roll down ค่อยๆม้วนลำตัวลงไปหาพื้นครับ วางเต็มฝ่ามือที่พื้นถ้าใครไม่สามารถวางได้นะครับงอขาเยอะๆได้เลยครับ แต่ขอวางเต็มฝ่ามือกระจายให้ออกกว้างๆ เหยียดขาขวาไปด้านหลังครับ ขาซ้ายตาม เป็นแพลงและค้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับ และค้างไว้หายใจไว้ เวลาอยู่ที่แพลงเนี่ยออกแรงแขนดันพื้นแรงๆให้สะบักหลังแยกออกสะโพกสูงไว้ บอลนับอีกสามนี่ครับ ยกก้นขึ้นมานิดนึง ขอโทษนะครับสอง แล้วคราวนี้เราเคลื่อนไหวขาต่อนะครับงอขาขวาดึงเข่าขวาเข้ามาข้างเดียวครับก้นสูงไว้อยู่และเหยียดออก สลับข้างครับซ้ายเข้ามา และยืดขอขวา ยืดออกออกแรงแขนดันพื้นไว้ซ้าย ดีขออีกสาม สะโพกสูงเท่าเดิมซ้ายแกนกลางใช้งานเยอะเลยท่านี้ขวา แขนสองข้างดันพื้นอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีขวาและยืดซ้าย และเหยียดออกครับนั่งพักสักครู่หนึ่งครับวางเข่าลงนั่งทับส้นเท้าโค้งตัวไปด้านหน้าครับและเดินมือออกไปไกลๆพับตัวลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกสองท่าหย่อนสะโพกติดส้นเท้าเลยครับ พอเราเริ่มเริ่มทำเยอะๆนะครับเริ่มเมื่อยไหล่เมื่อยหลังเราจะพักที่ท่านี้ก่อน ดึงลมหายใจลึกๆเข้าลึกๆออกยาวๆ เมื่อหายเหนื่อยแล้วครับดันตัวขึ้น อีกหนึ่งท่านะขยับมือมาที่ใต้หัวไหล่ครับตำแหน่ง all fours หรือว่า table นะครับ เหยียดขาขวา ตรง และเหยียดขาซ้ายตรงเป็นแพลงครับ เราจะทำท่าแบบที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ mountain climber แต่ว่าจังหวะเร็วขึ้น ดึงขาขวาเข้ามาครับ และสลับงอขาซ้ายเหยียดขาขวาและสลับสองสลับสองไปสาม สามสะโพกสูงไว้สี่ ห้าหายใจเข้าออกตลอดเวลาหก เจ็ด แปด เก้า ขวาและซ้ายเหยียดขาสองข้างตรงวางเข่าลงนั่งทับส้นเท้าลดศีรษะลงครับ และค่อยๆม้วนลำตัวขึ้นมานั่งครับหลังตรง จบไปแล้วนะครับสำหรับคลาส X-Burner นะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้วันนี้เราจะได้ฝึกกล้ามเนื้อหลายส่วนเลยก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อต้นขาและสำคัญที่สุดคือแกนกลางนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะฝึกเองที่บ้านบอลแนะนำให้ฝึกตามโปรแกรมที่บอลสอนไว้สักประมาณ เซตละ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับในแต่ละท่าอาจจะทำได้หนึ่งเซตหรือสองเซตแล้วแต่ความแข็งแรงนะครับแล้วมาเจอกันที่คลาส X-Burner ที่ Yoga and Me Studio ครับขอบคุณครับ